สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ท่านอยู่ที่ช่องตามมารถไฟ Channel Channel รถไฟที่ท่านคิดซะว่าผมพามาดูรถไฟ ในทุกๆวันนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่สถานีรถไฟชุมพร เช้าวันนี้มีอะไรที่สถานีชุมพรครับ เราไปรับชมกันได้เลยครับ เจ็ดนาฬิกาตรงที่สถานีรถไฟชุมพร ที่เห็นตรงหน้านะครับเป็น ริ้วขบวนรถนะครับเดินทดลองของ รถ SRT Royal Bossom นะครับ
ก่อนจะเข้าไทยและมาเป็น SRT Royal Bossom การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบมาจาก บริษัท Hokkaido Railway Company นะครับ เจ อาร์ Hokkaido นะครับ เป็นรถ ปรับอากาศ ฮามานัตสุ ของประเทศญี่ปุ่นจำนวน สิบ คันด้วยกัน ก่อนหน้านี้ริ้วขบวนรถก็ถูกทิ้งไว้ที่ชุมทางศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตอนนี้ได้ทำการ ขัดสีฉวีวรรณนะครับ ซ่อมบำรุง รักษาจนเห็นดังสภาพนะครับที่เห็นแสงแดดส่องแสบตาเลยนะครับ เอาปัจจุบันที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ ตู้รถไฟ SRT Royal Bossom ยังอยู่ในช่วงทดลองเดินรถ ดูความพร้อมของระบบก่อนที่จะให้บริการจริง หากใครที่จะต้องการเดินทางในอนาคตนะครับ สนใจที่จะมานั่งรถไฟ SRT Royal Bossom ก็เตรียมติดตามที่เพจ พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นช่องทางของการรถไฟแห่งประเทศไทย และ หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ ในชุดรถ SRT Royal Bossom จะมีรถโดยสารจำนวน ห้า คันด้วยกัน พูดง่ายๆนะครับ ก็มี รถโดยสารแบบกลุ่มส่วนตัวจำนวน หนึ่ง คัน รองรับเป็นหมู่คณะนะครับ หรือครอบครัวใหญ่ๆนะครับ มีจำนวน สี่ ห้อง รองรับห้องได้ สี่ถึงหก คน สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เป็นคันแรกที่เดินผ่านมาแล้วนะครับ อันที่สองเป็นรถโดยสารธรรมดาจำนวน สาม คัน ก็ดัดแปลงเป็นห้องโดยสารแบบรวม สี่สิบแปด ที่นั่ง หันหน้าเข้าหากัน และก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ทุกที่นั่งกันเลย อันที่สามก็เป็นรถดัดแปลงเป็นรถเสบียง ไว้บริการอาหารและเครื่องดื่ม หรือผู้โดยสารที่นั่งนั่งไม่เมื่อยนะครับ ก็สามารถเดินมาผ่อนคลายอิริยาบถกันได้ ตอนนี้ริ้วรถ SRT Royal Bossom นะครับ จอดอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งของสถานีชุมพร รอเวลาออกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าออกกี่โมง
เก้านาฬิกากับสิบหกนาทีครับ ตอนนี้ลากชุดรถจัดเฉพาะนะครับ ออกมาจากทางที่หนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ในทางที่สาม มีคุณปู่จีอีนะครับทำการสับเปลี่ยน ดูไกลๆก็สวยเหมือนกันนะครับ รถ SRT Royal Bossom นะครับ ลากออกมาเตรียมความพร้อมนะครับ ดูการสับเปลี่ยนไปก่อนนะครับตอนนี้ อพอตัวรถโดนกับแสงอาทิตย์นะครับ ช่างสวยงามนะครับระยิบระยับนะครับ ตัวรถจะเน้นแนวสีแดงตัดกับสีทองนะครับให้ความหรูหรานะครับ นอกจากนี้นะครับไม่ใช่มาเพียงกับรถ Royal Bossom นะครับยังมารถ รถ จัดเฉพาะนะครับอีกสองคันนะครับ แดดมาพอดีเลยครับได้ดูด้านข้างของตัวรถแบบเต็มๆนะครับแบบไม่ย้อนแสงเหมือนช่วงเช้านะครับดูยากนิดหน่อย ดูไกลๆก็สวยสดงดงามนะครับ ดูหรูหรานะครับน่านั่งมากเลย
เดี๋ยวไปสถานีรถไฟสะพลีเลยนะครับ ทราบมาว่าขบวนรถจัดเฉพาะจะจอดที่สถานีรถไฟสะพลีด้วย
จากสถานีชุมพรตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีสะพลี ไม่ไกลมากจากสถานีชุมพร เรามาดักรถไฟ เป็นขบวนพิเศษนะครับขบวนเก้าแปดหก จากชุมพรปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวเข้า ทางที่สี่ของสถานีสะพลี ตอนนี้ขบวนเก้าแปดสี่ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟสะพลีในทางที่สี่ครับ หูวิ่งเลยนะครับ เสียงห้ามล้อนะ ถึงสะพีเรียบร้อยครับ รอรับคณะที่เหลือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที ขบวน สี่สิบ จากสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังทำขบวนผ่านสถานีรถไฟสะพลี โดยมีขบวน เก้าแปดสี่ รอหลีกในทางที่สี่ หลังจากหลีกขบวน สี่สิบ ไปแล้วกำหนดการออกของขบวน เก้าแปดสี่ ออกจากสถานีสะพลีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งตอนนี้จอดรอเวลาออกครับ จากสถานีสะพลี มาอยู่บนสะพานโอเวอร์พาส บริเวณใกล้เคียงครับ เดี๋ยวผมรอขบวน เก้าแปดสี่ ออกจากสถานีสะพลีแล้วมาดูวิดีโอมุมนี้เป็นการปิดท้าย ของคลิปนี้ครับ ขบวนตองเจ็ด จะเข้าสะพลีแล้วครับตอนนี้ต้องจอดรอขบวน เก้าแปดสี่ ไปก่อนครับ ขาวอวบเลยนะครับ รถทุเรียน รับคณะเสร็จเรียบร้อยขบวน เก้าแปดสี่ ออกจากสถานีสะพลี โดยมีขบวนตองเจ็ด จากชุมทางบางซื่อปลายทางชุมทางหาดใหญ่ จอดรออยู่นะครับ รอให้ขบวน เก้าแปดสี่ ไปก่อน แล้วจึงจะเข้ามาทำสับเปลี่ยน ที่สถานีสะพลี ซ้ายมือเป็นขบวน เก้าแปดสี่ ขวามือเป็นขบวนตองเจ็ด ขบวน เก้าแปดสี่ ไปแล้วนะครับ ขบวนตองเจ็ดกำลังจะเข้า ปิดท้ายคลิปวิดีโออย่างสวยงาม หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ